สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาทำลูกชิ้นเอ็นไก่นะคะหรือว่าลูกชิ้นไก่นะคะวันนี้นะคะมีออเดอร์นะคะวันนี้จะทำให้ดู2กิโลก่อนนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรมั่งนะคะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะนี่นะคะก็คือ ส่วนสะโพกของไก่นะคะอันนี้ไปร้าน butcher นะคะนี่ ให้เขาแล่ หนังนะคะแล้วก็กระดูกออกให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนสะโพกนะคะเขาจะอร่อยกว่าส่วนหน้าอกนะคะส่วนหน้าอกเขาจะแห้งไปนะคะนี่ทำเป็นลูกชิ้นเอ็นไก่ได้อร่อยมากๆเลยนะคะอันนี้นะคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาเนื้อไก่นะคะไปหั่นสักนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้เครื่องเขาทำงานหนักเกินไปนะคะเราก็จะใส่เครื่องปั่นนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เครื่องปั่นของใครแรงความแรงขนาดไหนนะคะเราจะค่อยๆปั่นแล้วก็หยอดน้ำเย็นนะคะเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะค่อยๆหยอดน้ำเย็นนะคะแล้วก็ปั่นไปหยอดไปนะคะจนกว่าเขาจะเนียนละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราก็ปั่นเนื้อไก่นะคะจนได้เป็นเนื้อครีมลักษณะนี้แล้วนะคะเราก็จะมาเตรียมนะคะปรุงกันเลยนะคะ ในนี้จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะแล้วก็แป้งมันนะคะแล้วก็ ผงฟูนะคะใส่ลงไปในชามนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องเปลืองชามนะคะใส่หลายใบนะคะ นี่ ส่วนผสมนะคะ จะลงให้ใต้คลิปนะคะแล้วก็รสดีรสไก่ค่ะ เกลือค่ะ ผงกระเทียมอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะแต่ว่าใส่เพิ่มความหอมนะคะในนี้นะคะสูตรที่เราทำนะคะ2กิโลนะคะ พริกไทยดำป่นค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ ใส่น้ำเย็นจัดนะคะ ค่ะ ใช้ตะกร้อนะคะมือนะคะคนทุกอย่างเข้ากันนะคะไม่ให้แป้งเป็นก้อนเนาะ ก็เอาเนื้อไก่นะคะ ที่เราบดเรียบร้อยนะคะ เอาส่วนผสม ทั้งหมดนี่นะคะที่เครื่องปรุงนะคะ ราดลงไปเลยค่ะเราก็จะนวดให้เข้ากันดีนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ชั่งเรียบร้อยนะคะทุกอย่างนะคะเดี๋ยวจะลงให้เลยนะคะพูดแล้วพูดอีกนะคะ นวดทุกอย่างเข้ากันนะคะ ใช้ถุงมือนะคะ นวดก็ได้เนาะ เราจะใช้ไม้พายนะคะแบบนี้นะคะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันเนียนนะคะ ก็นวดส่วนผสมทั้งหมดนะคะเครื่องปรุงเข้ากันเนียนแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแลบนะคะ ก็จะแลบแบบนี้นะคะ เราจะเอาไปแช่แข็งนะคะประมาณ1ชั่วโมงนะคะหรือว่าชั่วโมงครึ่งนะคะอันนี้2กิโลนะคะถ้าเกิด1กิโลก็แช่ประมาณ45นาทีถึง1ชั่วโมงนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะลูกชิ้นไก่แล้วนะคะก็ แช่แข็งนะคะครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนวดเขาสักหน่อยหนึ่งนะคะให้เขาสะดุ้งเนาะ แค่ตบๆนะคะประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ระหว่างนี้นะคะเราก็ต้มน้ำให้เดือดรอเลยนะคะ ค่ะเราก็นวดนะคะครบ3นาทีแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็มี น้ำเย็นนะคะแล้วก็ช้อนนะคะ ถุงมือข้างที่เราบีบลูกชิ้นนะคะใครถนัดข้างไหนนะคะอันนี้เราถนัด บีบลูกชิ้นข้างซ้ายเนาะ แล้วก็เอาข้างขวาเป็นช้อนตักออกนะคะ นี่เอาถุงมือนะคะจุ่มน้ำเย็นนะคะเนี่ยค่ะวิธีบีบนะคะเราก็ บีบให้แน่นๆนะคะแบบนี้เนาะใครจะเอาลูกเล็กลูกใหญ่นะคะก็ตามใจชอบนะคะนี่ฝึกมือแบบนี้ไปก่อนนะคะไม่ยากนะคะนี่บีบให้เขาแน่นๆนะคะไม่งั้นเขาจะมีเหมือนกวางข้างในเนาะเป็นลมแบบ ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่อยากให้เนียนๆนะคะก็เอาช้อนจุ่มน้ำเย็นนะคะเนี่ย แบบนี้นะคะ นี่ ก็ใส่หม้อต้มได้เลยนะคะประมาณนี้ค่ะ เรามาบีบลูกชิ้นกันเลยนะคะ ใส่หม้อต้มเลยค่ะ น้ำเดือดแค่นิ่งๆก็พอนะคะไม่งั้นลูกชิ้นเขาจะแตกนะคะ ค่ะเราก็บีบลูกชิ้นนะคะ ทั้งหมดนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะต้มลงไปในหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกจัมโบ้โตๆเลยนะคะนี่นะคะ เราก็จะต้มน้ำเดือดนิ่งๆนะคะไปประมาณ15นาทีนะคะจนกว่าลูกชิ้นเราจะสุกนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะลูกชิ้นเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลอยขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะตักมานอกน้ำเย็นเลยค่ะ ลูกชิ้นเราจะได้เด้งๆนะคะอันนี้ใส่น้ำแข็งลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเราก็ตักลูกชิ้นออกมานะคะนอกน้ำเย็นใส่น้ำแข็งนะคะ แบบนี้นะคะเราก็จะแช่ไว้ประมาณ5นาทีนะคะจนกว่าลูกชิ้นจะเย็นนะคะห้ามนานเกิน5นาทีนะคะเพราะว่าลูกชิ้นเราปรุงอร่อยแล้วนะคะถ้าแช่นานเกินเดี๋ยวเขาจะเสียรสชาติแล้วลูกชิ้นเราจะจืดไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลูกชิ้นเอ็นไก่นะคะเด้งๆของเรานะคะพริกไทยดำนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะผ่าให้ดูข้างในนะคะ เมื่อกี้นะคะแอบชิมไปแล้วนะคะ1ลูกนะคะอร่อยนะคะมีความเผ็ดหอมของพริกไทยดำคั่วนะคะนี่ค่ะ เนื้อแน่นๆเลยนะคะนี่นุ่มๆเลยนะคะเด้งดึงๆเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ทำตามสั่งนะคะ โอเคนะคะลองทำดูนะคะทำทานเองดูก่อนนะคะถ้าเกิดเราทำออกมาได้ดีแล้วเราก็ค่อยทำขายเป็นรายได้เสริมได้นะคะ โอเคค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะเดี๋ยวจะแพ็คใส่ถุงให้ดูนะคะ แพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะลูกชิ้นไก่แล้วนะคะ นี่ค่ะแพ็คละ1กิโลนะคะกิโลกว่าๆเลยนะคะให้เกินตลอดนะคะลูกใหญ่จัมโบ้นะคะ ซื้อลูกชิ้นนะคะแถมน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะนี่ น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มแบบเผ็ดนรกแตกเลยนะคะนี่นะคะอร่อยมากเลยนะคะสูตรไม่แพ้บุรีรัมย์ยืนกินเลยนะคะน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ อันนี้นะคะใส่ถุงเตรียมไว้เนาะเพราะว่าลูกค้าจะมารับแล้วนะคะเขาบอกใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะนี่ค่ะ2กิโลนะคะ สดๆเลยนะคะอันนี้ทำตามสั่งนะคะเป็นงานประจำมีแล้วอยู่เนาะ อันนี้ทำแบบ ค่อย เรามีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะก็เป็นรายได้เสริมนะคะนี่นะคะสูตรนะคะไม่ห่วงนะคะใครต้องการมีรายได้เสริมมีอาชีพติดตัวนะคะนี่นะคะ ทำกินทำขายได้สบายเลยนะคะขายดีมากๆเลยนะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ ะ บ๊ายบายค่ะ